นู่นนู่นไปไหนละ เข้าป่าไปละไก่แจ้
มันกับเพีย
ไหมลูกเป็ดนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
นู่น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 
ได้ขาย
เหลืองเหลืองน่ะ
เป็ดกันเนาะ
เหรอ
แต่ว่า
เออ ยังไงลูกเป็ด
หนูจับหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นไรนี่
ฮะ
ยังเด่นเนาะ
ตัวนี้เป็นไรอ๋อเพิ่นหลับเพิ่นหลับ
แม่นบ่ ตัวใหญ่ดำนะ ยังบ่พอขายหรอวะนะมันต้องอันนั้นแดงๆบ่หน้าแดงบ่
ชอบไหมชอบเป็ดไหม
ฮ้อนแดง
หน้ามันยังบ่แดงเออมันต้องมีเป็น
มีกี่ตัวเป็ดมีกี่ตัว
นั่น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 
<laughs>
เออจับเป็ด
ทำไมจับไม่ได้อะ
จับไม่ได้เหรอ นี่นี่นี่มีอีกตัวหนึ่งนี่ น่ารักจัง
มันป่วยแล้วเป็น มันป่วย
เอาระวัง
คุณเรียกไปที่ตรงนี้เป็นอย่างนี้ มองอยู่รถจอดอยู่รถเกี่ยวอยู่
ให้เอาเมีย
ก็น้องเป็นเรื่องผู้
พอแล้วล่ะลูก
ได้บ่
เดี๋ยวมันตกใจ
เอาควายจะไปเอาเมีย
บ่ทันได้อันนั้นบ่ทันได้เป็นนั้น
กองทัพเป็ด
โอ้ไปพูน เนาะพี่ตัว ไปต่อเลยคือเขาเห็นน่ะ มันลงไปคุณเลย มันลงไปต้นคูนแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้ว
เบิ่งแม่ดอกคูนนะพี่ตัว ย่ามนี้มันยังเป็นเบิ่งอยู่นี่ เดือนมีนา
นำ โลกกันกับน้ำคว้าง
อะไรอ่ะ <laughs> นินกินทำไมอ่ะ
กลัวกลัวกลัวเอากันไม่เอาลูกอย่าไปใกล้มัน
ลงหนองโคตร
แล้วมันมาจิกหนูเหรอ
เออมันตกใจป่ะกลับละ